สวัสดีครับ คลิปนี้มาพบกับภารกิจสุดเร่าร้อนที่ค่อนข้างจะยากมากเลยครับ โอเค ภารกิจนี้ก็คือสร้างปาร์ตี้เยลลี่หมีทั้งหมด 40,000 ชิ้นเลยทีเดียวครับ โอเค แค่สร้างเท่านั้นฮะเราไม่จำเป็นต้องเก็บเยลลี่หลังจากสร้างเสร็จมันก็จะนับ จำนวนเยลลี่ปาร์ตี้ให้นะครับ โอเค ตัวที่ผมจะใช้เป็นเชอรี่ครับ สามารถปาระเบิดแล้วมีเยลลี่แตกออกมาเป็นพวงเยอะแยะเลยครับ แล้วก็เราใช้เพชรนกฮูกเท่านั้นนะครับที่สามารถผ่านภารกิจนี้ได้ครับ เพชรนกฮูกจะให้ potion พร้อมกับปาร์ตี้เยลลี่หมีเรานั่นเอง ส่วนผัดที่2ครับ มีเลือกระหว่างชูครีมกับพอหมด ผมขอเลือกชูครีมแล้วกันนะครับผม เพราะว่าเวลาเสกถ้าตรงจังหวะจริงๆครับ จะได้จำนวนเยลลี่ที่มากมายมหาศาลเลยทีเดียว โอเค ส่วนสมบัตินะครับจะไม่เน้นพลังแม่เหล็กเนื่องจากถ้าใช้2กระป๋องนะครับ มันจะตายไวกว่าใช้ครัวซอง2ชิ้นแบบนี้ครับ ครัวซอง2ชิ้นแบบนี้จะอึดมากนะครับ โอเค มาดูกันครับว่า ผมจะสามารถผ่านภารกิจนี้ได้หรือไม่ครับผม เนี่ยครับเวลาเก็บไอเทมปาร์ตี้เยลลี่หมีเนี่ยเห็นไหมครับว่ามันจะขึ้นครับตัวเลขนะครับ เพราะฉะนั้นเราไม่จำเป็นต้องเก็บเยลลี่หลังจากสร้างเสร็จเลยครับ มันก็จะนับให้ครับ สิ่งที่ต้องระวังที่สุดนะครับ อันนี้ผมลองเล่นมาแล้ว ยากพอสมควรนะครับ ภารกิจเนี้ย สิ่งที่ต้องระวังที่สุดก็คือขวดเลือดจากนกฮูกนี่แหละครับ เรามีโอกาสพลาดสูงมากนะครับ ถ้าเราพลาดเนี่ยเราจะไม่ได้พลังชีวิตด้วย แล้วก็ไม่ได้ปาร์ตี้เยลลี่หมีด้วยครับ จะทำให้เรา โอกาสที่จะผ่านภารกิจนี้ก็ยากตามขึ้นไปด้วยนั่นเองครับ เพราะฉะนั้นถ้าเป็นไปได้ไม่ควรพลาดเลย แต่ว่า ถ้ามันพลาดก็สุดวิสัยจริงๆครับ เพราะว่าบางทีมันไปเสก potion บนเยลลี่ที่มันปาออกมาจากเชอรี่เนี่ยครับ อันแบบนี้เราจะแย่ครับ ถ้ามันปาไปด้านบนแบบว่าสุดเลยขอบจอเข้าไป เราจะไม่สามารถเก็บได้ 100% นั่นเองครับ โอเค ขอไม่ขึ้น bonus time นะครับ เพราะว่าบน bonus time ครับ ไม่มีปาร์ตี้เยลลี่หมีให้เราเก็บนะครับ ขึ้นไปก็เสียเวลาครับ ตอนนี้นะครับ เน้นเลือกที่จะไม่ขึ้นดีกว่า ก็คือเชอรี่มันจะปาระเบิดออกมา7ลูกนะครับ7ลูก ลูกละ20เยลลี่นะครับ20ชิ้นนะครับ ปา7ลูกก็140ชิ้นแล้วครับถ้าเราเก็บไอเทมปาร์ตี้ไม่มีพอดีเราก็ได้140ชิ้นทันทีครับ ที่ใส่กระป๋อง1ชิ้นเพราะอะไรรู้ไหมครับ เพราะว่าเวลา ถึงด่านสุดท้ายครับมันจะมีขวดเลือด2ขวดนะครับซึ่งวางห่างกันมากครับถ้าเราไม่ใช้พลังแม่เหล็กเลยนะครับเราไม่สามารถเก็บได้ 100% ครับยกเว้นแฟรี่มาช่วยครับ ซึ่งมันมายากมาเย็นครับ เลือกที่จะเก็บด้วยตัวเองดีกว่าครับ อ้าว ไม่เป็นไรครับก็ถือว่าเป็นการพักนะครับ ขึ้น bonus time แบบนี้ครับ ตอนนี้ผ่านไปแล้ว 10% กว่าๆครับ 4,900 ครับจาก 40,000 นะครับผม ก็อีกนานเลยครับบอกเลย ตานี้อีกยาวไกลครับ ดีมากครับเสกไอเทม potion ปาร์ตี้และมีพอดีครับ แบบนี้ครับมันนับให้เราหมดนะครับ ส่วน episode ที่แนะนำครับถ้าจำนวนเยอะขนาด 25,000 หรือ 40,000 นะผมแนะนำให้เล่น episode ที่ 2 ครับ ลองนึกภาพตามนะครับ episode ที่ 3 มีอะไรครับ มีแต่ผู้ดาวครับไอเทมปาร์ตี้ไม่มีก็แทบจะไม่มีให้เก็บนะครับตาสุดท้ายนะครับ ต่างกับ episode นี้ครับ episode นี้โอ้ย ปาร์ตี้เยลลี่หมีเยอะมากครับแถมเยลลี่ปกติก็เยอะครับทำให้สามารถสร้าง ปาร์ตี้หมีได้เยอะ ที่สุดแล้วเมื่อเทียบกับ4 episode นะครับ episode แรกก็ไม่ไหวครับเยลลี่น้อยไป episode ที่ 4 ก็ไม่ไหวเยลลี่น้อยแถม พลังชีวิตก็ลดเร็วด้วยครับ episode ที่ 3 ก็เหมือนกันครับมีแต่เยลลี่หมีให้เก็บครับเยลลี่ปกติแทบไม่มีเลยด่านสุดท้ายนะครับ แถมปาร์ตี้เยลลี่หมีก็น้อยครับ โอเค เน้นการสร้างครับไม่เก็บครับ น่าจะได้ลูกไฟครับไม่มีลูกไฟครับ มันไม่สุ่มมาให้ครับ นกฮูกนะครับ คูลดาวน์ของมัน16วินาทีครับมากกว่าเพชรหัวใจเพียง1วินะครับ เร็วกว่าบิสกิตทหารครับบิสกิตทหารใช้เวลา20วินะครับถึงจะเสก1ชิ้นครับ เอาชีวิตเต็มนะครับผม ผ่านไปแล้ว 9,000 ครับ เกือบหมื่นแล้วครับผม หลบเลยครับ เพิ่งจะ 10,000 ชิ้นนะครับ เหลืออีกตั้ง 30,000 นะโอ้โหตอนนี้สงสัยนานแน่เลยครับลากงอครับเล่นที ได้กิน bonus time นะครับเดี๋ยวผมว่านะ ผมจะไม่เก็บ ไอ้ลูกไฟนะครับเพราะว่าผมรู้สึกว่าเจ้านกฮูกเนี่ยมันจะใกล้เสก ปาร์ตี้ลิหมีกับ potion แล้วครับ ถ้าเราลงไปด้วยคอร์แสงครับเราจะ มีโอกาสวืดสูงมากครับเห็นไหม ผมไม่รู้ว่ามันจะเสกมาเมื่อไหร่ไงผมเน้น save นะครับก็เลยไม่เก็บลูกไฟครับเพราะว่าพลังแม่เหล็กเราน้อยอยู่แล้วครับ โอกาสพลาดยิ่งมีเยอะครับผม เนี่ยมันปาข้างบนครับถ้าเจ้านกฮูกไปเสกข้างบนเนี่ยเราแย่เลยครับเราจะโอกาสพลาดจะมากเลยนะ 13,700 ครับโดยประมาณครับ ยากครับภารกิจนี้ยากนะ สังเกตไหมครับว่า มันจะมีปาร์ตี้หมีให้เราแทบจะตลอดทางเลย episode นี้ครับ เป็นข้อได้เปรียบนะครับผม เกือบเห็นไหม ต้องระวังมากเลยฮะ ขวดเลือดนี่เก็บไม่ได้เนี่ยสำคัญครับ ตรงนี้ก็เช่นกันครับปาร์ตี้หมีตลอดทางครับ เราปาเราไปได้เรื่อยๆครับ โอเคขวดเลือดอยู่ข้างหน้าต้องเก็บไปได้2ขวดนะครับ ต้องโดดดีๆครับผม โดดไม่ดีเอ้า เวรเก่า <laughs> โอ้ยอันนี้ผมพลาดเองอีกแล้วครับแหม เหวไปเลยครับ อุตส่าห์บอกให้โดดดีๆครับตัวเองพลาด <laughs> ไม่เป็นไรครับมาดูกันต่อเกียร์ทายใหม่ครับกดเพชรไว้นี่แหละครับ โอเค ตอนนี้ใกล้ 20,000 แล้วครับครึ่งทางนะครับ เอา โอ้โหเพิ่งเก็บปาร์ตี้เยลลี่หมีด้วยครับแบบนี้เสียดายครับ ลงมาเราจะไม่เจอปาร์ตี้เยลลี่หมีมั้งครับ ขึ้นจังหวะแบบนี้ไม่ค่อยโอเคครับ ไม่เป็นไรครับยังสู้ต่อไปครับ ผ่านมาแล้วครึ่งทางครับ เห็นไหมไม่เจอเลยครับปาร์ตี้เยลลี่หมีครับ เชอรี่มันเป็นตัวที่เล่นยากครับเพราะว่าไอเยลลี่ที่มันปาเนี่ยแหละครับเกะกะขวางทางมากครับ ถ้าใครที่ไม่ค่อยเล่นจะไม่ชินนะครับ โอกาสชนก็สูงเช่นกันครับ เนี่ยสร้างเลยครับไม่เน้นเก็บนะครับ โอ้ย พักหน่อย อ้าวปาร์ตี้ลิมีโอ้โหเก็บไม่ได้ครับ พลาดอีกแล้วครับ เป็นไอเทมปาร์ตี้ลิมีได้ชางครับเมื่อกี้ครับ โอเค ยังเก็บได้ครับ27,000นะครับ น่าจะผ่านได้ครับดูท่าทาง นั่นไงครับไปแล้วครับ ไม่ได้โดดเอ้ยไม่ใช่ไม่ได้เสกตามแนวเยลลี่ครับ เอ้ยไม่ได้เสกตามแนวกระโดดของเราครับพลาดเลยครับ1ชิ้นครับแต่ไม่เป็นไรครับยังสู้ต่อไปครับผมว่าน่าจะผ่านได้เหมือนเดิมนะ มาลุ้นกันครับว่าจะผ่านได้หรือเปล่าครับ โอเควนด่านครับผม ถ้ามีแบบนี้ค่อยอุ่นใจหน่อยครับ มันจะดูดให้เราเยอะขึ้นนิดนึงครับผม ก็คือโอกาสพลาด potion เนี่ยจะน้อยลงครับ แต่ไม่ใช่ว่าจะไม่พลาดเลยนะก็มีโอกาสเหมือนกันครับ เล่นชูครีก็ต้องใช้ดวงเหมือนกันครับขอให้มันเสกตรงจุดที่เราเก็บปาร์ตี้หมีไปแล้วค่อยเสกแบบนี้จะดีมากๆครับ ขอให้ควรนะครับ จบแล้วครับเชอรี่ครับไปไม่ถึงขวดเลือด ไม่เป็นไรครับมาดูชูครีมกันครับ อีกเท่าไหร่ครับอีกเท่าไหร่ครับ โอ้โหไม่เสกครับถ้าเสกนะยิ้มเลยครับอีก 6,000 ชิ้นครับผม น่าจะผ่านนะครับ 6,000 ชิ้นเท่านั้นครับ โพชั่นไม่มาครับแหม มาช้าไปหน่อยครับ เสกหน่อยครับ เยี่ยมครับ นิดนึงก็ยังดีครับ นั่นโอ้ยังเก็บได้ครับเกือบแล้ว หรือว่าวืดซะแล้วครับ มาตรงนี้ไม่มีปาร์ตี้ไม่มีครับเสกไร้ค่าเลยครับ ยอมเลยครับแบบนี้ครับ มาตัวกระพริบหมดระหว่างเหวแบบเนี้ย เกลียดมากโอเค 35,900 อุ้ยจะผ่านไหมเนี่ย ชนเป็นหนึ่งนะครับชนได้ครับ เมื่อกี้ชนเพดานหรือชนธนูนะถ้าชนธนูเราจะเสียเลือดน้อยน้อยนะครับ เป็นสีกว่างที่บินได้นั่นเองครับ เสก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 โอเค อีก 3,000 ครับผมลุ้นกันครับ ผมก็ไม่มั่นใจเหมือนกันว่าจะผ่านไหมครับ แต่มาชนอีกหนึ่งทีนะครับ โอ้โหไม่เซครับ ตรงนี้ก็ได้ครับเน่ มีเหมือนกัน อีก 2,000 ครับโอ้โหลุ้น ลุ้นเหมือนกันนะเนี่ย 1,700 นะครับผม เสกตรงนี้ครับถ้าเสกนะโอ้ยิ้มเลยครับ โอ้ย แปลกนะครับผม เสกหน่อยเซ โอเคเยี่ยมมากครับ โอ้ยใกล้เข้ามาแล้วครับ 40,000 ครับโอ้โหเริ่มลงกันไปทุกทีครับหลังจากโอ้ รู้สึกว่าพอชนทีนี่ใจหายแป้วเลยครับ น่าจะผ่านครับอีก800เท่านั้นนะครับ ถ้าผมไม่พลาดอะไรแบบ เงาๆครับก็ผ่านแน่นอนครับ นานไม่เก็บครับโชว์เหนือครับล้อเล่นครับพลาดเองครับ เสกมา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  เสกมาโอเค ผ่านแน่นอนครับ ผ่านแน่นอนครับผม โอเคนะครับ ภารกิจนี้ผ่านแล้วครับผม เรียบร้อยครับ ก็ อะไรนะ ถ้าภารกิจนี้จำนวนเยลลี่ไม่เยอะนะครับผม ถ้าจำนวนไม่เยอะผมแนะนำให้ใช้ตุ๊กตาล้มลุกนะครับเพชรระดับ C นะครับ ซึ่งเราจะ เต็มได้ไวมากไอ้ภารกิจนะครับ ถ้ามันจำนวนประมาณหลักพันเนี่ย แล้วก็เล่นเกาะ3เกาะ2ก็ได้ครับ โอเคผ่านแล้ว ก็คือใช้เชอรี่กับตุ๊กตาล้มลุกนะครับ ส่วนสมบัติก็อะไรก็ได้ครับ ก็คือเราไม่เน้นพลังแม่เหล็กอยู่แล้วยังไงก็เน้นการสร้างปาร์ตี้เยลลี่หมีเท่านั้น โอเคผ่านแล้วครับ ภารกิจต่อไปครับ แม่ destroy many obstacle 2,600 อันนี้ก็ทำลายสีขวา 2,600 ชิ้นครับ ในภารกิจ อีเวนต์ไม่มีที่สิ้นสุดในคราวก่อนครับ ผมทำคลิปไว้ทำลายสีขวาน 3,000 ชิ้น ผมขอไม่ทำคลิปนี้แล้วกันนะครับ โอเค ส่วนใครอยากดูทำลายสีขวาน 3,000 ชิ้นเดี๋ยวผมจะแนบลิงก์ไว้ข้างใต้คลิปนี้แล้วกันนะครับ เพื่อเป็นแนวทางเพื่อนๆนะครับ โอเค คลิปนี้ก็เท่านี้แล้วกันครับ ผ่านแล้วครับ 40,000 ครับ ก็ถือว่ายากครับ เพราะว่าไอ้ขวดเลือดที่มันเสกมาเราจะมีโอกาสโดดข้ามวืดสูงมากแล้วก็อย่างที่เห็นครับ ผมวืดไปบ้างนะครับ แล้วก็มีชนด้วยครับ ตอนจังหวะตัวทิพย์ในเหวนะครับ โอเคคลิปนี้คนลาไปก่อนนะครับผม เจอกันใหม่โอกาสหน้าสวัสดีครับ